สวัสดี <coughs> เนี่ยเหมือนเขาได้ยินน่ะ เขาปรับอะไรอย่างหนึ่งนะ
I go middle, I go middle.
สวัสดี โอเคน่าจะไม่ได้ยินหรอก สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Counter Strike Go part ที่ร้อยกว่า แล้วก็ไม่น่าเปิดไมค์ปิดเหมือนเดิมแหละดีละ นั่นแหละปิดไว้เหมือนเดิมดีละ แปลก ก็ออกมาแปลกได้นะ ออกมาแปลกจริง โดยที่
Grenade out. Throwing flashbang.
โอ้ย มันยิงรถทีสี่สิบเลย เป้าไม่ตรงตัว <coughs> ฉากตะ เอ๊ะ ทำไมเขาหันมาทางเรา
All right, gentlemen, this is it.
ยิงไก่ยังไม่โดน <laughs>
Grenade out.
ฮะ โอเคโอเค เรากากเองเรากากเอง หนึ่งคำชนะสองคำแพ้
Go, go, go. Molotov. Throwing smoke. Grenade out. Throwing flashbang.
เข้าหัว
Come on, come on, chop, chop. Deploying flashbang. Flashbang. Throwing smoke.
Throwing a grenade. Flashbang. Throwing fire.
สองครั้งแพ้ อืม
Move it, move it.
สุดยอดไปเลย
Molotov. Deploying flashbang. Laying down smoke.
อืมโดนเฉียดเฉียด เจอเดี๋ยวค่อยซื้อปืนเป็นปืนเล็ก
Grenade.
Deploying flashbang. Smoke.
Grenade out.
โอ้โห ดูแล้วทำไม ดูแล้วว่าช่วงนี้ติดลูกซองแง่ ช่วงนี้ติดลูกซองอ่ะ ทันนี้นี้ก็ไงอยู่ แต่พอนี้นัดเดียวไม่ตายมันก็รู้สึกน้อยๆอยู่นิดนึง
Push, push, push.
Throwing fire.
เอ้าเพิ่งสังเกตแมปสั้น
Throwing flashbang.
แรม
Throwing flashbang.
Deploying flashbang. Throwing flashbang.
Flashbang.
Incendiary out.
มันออกมาแล้วมันสไลด์มาเลย เก่งเกิน
Deploying flashbang.
ยังโหด วางจุด A เอ้ย B เออ ไม่ได้เล่น safe นะ ขี้เกียจเล่น safe
Let's go.
ทีนี้จบก็ไม่รู้ว่าเราจะแพ้หรือชนะ แต่ก็รู้ๆกันอยู่ อ้าว อ้อ อืม ชนะอยู่ที่ สามสิบ หกสิบ
Let's go, let's go.
สามสิบเจ็ดสิบสิ
Throwing fire. I'm throwing a flashbang. Smoke. Throwing a flashbang.
โอ้โห เก่ง sniper rifle แพ้ ชายานี่สังหาร อัตราการยิงศีรษะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอาละถ้าใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย